คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆในการใช้เทคนิค J-Cut กับ L-CUT กันว่ามันจะใช้ในสถานการณ์ใดบ้าง แล้วมันมีประโยชน์อย่างไรทำให้คลิปเราน่าสนใจอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะครับ เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้กับเพื่อนๆดูนะครับนี่อ่ะผมหาตัวอย่างมาแล้วนี่เป็นคลิปที่ผมทำเองนะครับใช้เทคนิค J-Cut กับ L-CUT เหมือนกันมาดูกันว่าผมทำยังไงนะครับ
เรียนชาวนา
พอมีกินมันมีความสุข
ศูนย์เรียนรู้โรงเรียนชาวนา
สังเกตดูครับช็อตแรกนี่คือเสียงของครูคนนี้เขาจะขึ้นมาก่อน จากนั้นค่อยเห็นภาพของครูของเขานะครับ เดี๋ยวมาดูอีกท่อนหนึ่งนะครับ
แหล่งเรียนรู้ของสกรระดับอำเภอจุนที่เราได้นำนักศึกษาเข้ามา
ท่อนสุดท้ายนี่ก็จะเป็นภาพขึ้นมาก่อน จากนั้นก็จะเสียงยาวไปเรื่อยๆเลย
เรียนรู้ไม่ว่า
ให้ดูอีกครั้งตั้งแต่แรก
พอมีกินมันมีความสุข
ศูนย์เรียนรู้โรงเรียนชาวนาเป็นหนึ่งในแหล่งเรียนรู้ของสกรระดับอำเภอจุนที่เราได้นำนักศึกษาเข้ามา
อ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันอ่ะอันนี้เป็นหน้าตา CapCut ของผมนะครับเนี่ยอ่ะช็อตแรกเนี่ยผมได้เอาช็อตโดรนเข้ามานะครับ แล้วมีเสียงดนตรีประกอบจากนั้นนะครับ ผมก็จะเอา เสียงช็อต ของคุณป้าคนนี้ที่เขากำลังให้สัมภาษณ์อยู่เนี่ยครับ เข้ามาซ้อนใต้คลิปวิดีโอคลิปแรก นะครับ ให้มันเหลื่อมกันสักประมาณสัก สี่ถึงห้า วินาทีนะครับ เดี๋ยวลองดูผลลัพธ์นะครับ
ตอนนั้นปีมาเปิ้นมีกัน
เห็นไหมครับว่ามันก็จะมีเสียงของคุณป้าคนนี้พูดขึ้นมาก่อน จากนั้นก็จะมาขึ้นภาพของคุณป้าเขานั่นเองนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า J-Cut นะครับอันแรก
การทำช้าการทำ
มาดูช่วงสุดท้ายนะครับ มันก็จะเป็นภาพขึ้นมาก่อน จากนั้นก็จะเป็นเสียงคุณป้าเขายาวไปเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า L-cut นั่นเอง
เขาไม่ได้ใจสารพิษอย่างสักอย่างเป็นผักหวานออร์แกนิก
อ่าวิธีการนะครับคือจะต้องเอา คลิปวิดีโอที่เราจะต้องการทำ J-Cut L-cut นะครับมาซ้อนด้านล่าง คลิปนะครับ อย่าง คลิปแรกเนี่ยจะเป็นภาพของโดรนที่เรานำเข้ามานะครับ จากนั้นก็จะเป็นคลิปสัมภาษณ์นะครับ ต่อจากคลิปสัมภาษณ์เสร็จพอคุณป้าเขาพูดไปเรื่อยนะครับ ก็จะเป็น insert ที่เกี่ยวกับคุณป้าคนนี้พูดนั่นเองนะครับ เอามาแทรก
แล้วก็ผักหวานเขาก็
ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับ เห็นไหมตรงเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆกับรูปตัว J แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆกับรูปตัว L นะครับเขาเลยเรียกเทคนิคนี้ว่า J-Cut กับ L-cut มันมีประโยชน์ก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยตัดคลิปได้กระชับมากยิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มความน่าสนใจให้กับคลิปของเรานะครับ บางครั้งเนี่ยคลิปวิดีโอของเรายาวๆมากเกินไปเนี่ยสามารถใช้เทคนิค J-Cut L-cut เนี่ยมาช่วยเสริมให้ลด ระยะเวลา ให้กับคลิปเราได้ผนวกกับไอ้ jump cut ก็คือ cut ชน cut ชน cut ชนแบบนี้ครับมันจะทำให้คลิปของเราเนี่ยสั้นกระชับได้ใจความมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็หวังว่านะครับ trick และเทคนิคนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่จะนำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับงานตัดต่อคลิปวิดีโอของเพื่อนๆละกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนท่านผู้ชมทำอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ